กล้องบันทึกหน้า ยู เอส บี สำหรับจอ Android กล้องบันทึกหน้าที่คนมีจอ Android ต้องมี บอกลากล้องบันทึกตัวเดิมที่จอดตากแดดมีแบตในตัวเสี่ยงการระเบิด บ๊ายบาย แล้วมาใช้กล้องบันทึกตัวนี้ ว้าว ติดตั้งง่ายฟังก์ชันเยอะมาก แค่คุณมีจอ Android รุ่นใดก็ได้ เพราะกล้องตัวนี้รองรับทุกรุ่นค่ะ นำกล้องบันทึกรุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้ มาติดตั้งไปพร้อมกันได้เลยค่ะ นำสายกล้องเสียบกับ ยู เอส บี ของจอ Android แบบนี้เลย แล้วนำไปติดกับกระจกบานหน้า ง่ายๆ แค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ ต่อไปวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชันลงบนจอ Android นะคะ ให้เข้าที่ตัวจัดการไฟล์หรือ File Explorer กดเลือก ยู เอส บี หรือ U-Disk หาแอปพลิเคชัน เอ พี เค แล้วกดติดตั้งได้เลยค่ะ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นได้เลยนะคะ เท่านี้เราก็จะมีแอปพลิเคชันของกล้องบันทึกหน้าอยู่ในเครื่องแล้วค่ะ แค่เข้าแอปพลิเคชันที่จอรถก็สามารถดูกล้องบันทึกได้เลยนะคะ เพียงใส่ memory ที่ตัวกล้องก็บันทึกทุกครั้งที่เราสตาร์ทเครื่องได้เลยค่ะ เมนูฟังก์ชันการใช้งานเป็นภาษาไทยค่ะ เราไปทดสอบกล้องบันทึกหน้าที่ถนนจริงกันเลยค่ะ ตอนนี้เราลองขับรถดูแล้วนะคะ ที่ตัวจอนะคะ จะเป็นกล้องบันทึกหน้านะคะ มีเลนบอกให้เลย ถ้าเราอยู่ตรงเลนจะเป็นสีฟ้าค่ะ อันนี้คือภาพจริงจากกล้องนะคะ เห็นเลขทะเบียนเลยค่ะ การติดตั้งก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ตัวจอนะคะจะบอกวันที่นะคะ เวลานะคะ แผนที่ที่เราอยู่แล้วก็กิโลเมตรที่เราขับอยู่นะคะ ว่าขับเท่าไหร่นะคะ สนใจเป็นกล้องบันทึกหน้า Android ตัวนี้นะคะ สอบถามราคาได้ที่แอดมินเพจได้เลยค่ะ สนใจสั่งซื้อมีเก็บเงินปลายทางนะคะ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรใต้โพสต์ได้เลยค่ะ